ส่วนอีกหนึ่งเรื่องค่ะจะพาไปแลทางกอรมนกันบางค่ะเขานำทัพสื่อมวลชนลงชายแดนใต้นะคะซึ่งทางกอรมนภาคเสส่วนนาค่ะก็ได้นำทัพสื่อมวลชนค่ะลงพื้นที่ชายแดนค่ะยืนยันสันติสุขจะเกิดขึ้นอย่างยั่งยืนแน่นอนค่ะ พลโทสุรเทพนูแก้วผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติการที่5กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือว่ากอรมนค่ะเขานำทัพสื่อมวลชนจากส่วนกลางลงพื้นที่เยี่ยมชมมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะภายใต้กิจกรรมสื่อมวลชนสัมพันธ์เสริมสร้างคุณภาพชีวิตประจำปี 2567 เพื่อรวมกันประชาสัมพันธ์การศึกษาใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมรับฟังบรรยายภาพรวมการจัดการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยนะคะ
ครับ
พลโทสุรเทพก็ได้บอกค่ะว่าปัจจุบันเนี่ยในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะแล้วก็เสี่ยอำเภอของจังหวัดสงขลามีการพัฒนาในทุกด้านโดยเฉพาะด้านการศึกษาซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของชีวิตก็เลยได้นำสื่อมวลชนเนี่ยเข้ามาสัมผัสพื้นที่ค่ะได้เห็นสถานการณ์ปัจจุบันจากการดำเนินการแก้ไขแล้วก็สร้างความเข้าใจของทุกภาคส่วนได้ช่วยกันพัฒนาค่ะ
ส่วนด้านของการศึกษามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ครับเป็นหนึ่งในสถานศึกษาที่มีทางคณะแพทยศาสตร์คณะพยาบาลศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะครับนักศึกษาสามารถนำทักษะไปประกอบอาชีพนำไปสู่ความมั่นคงในชีวิตและก็รายได้ได้ส่งผลให้เศรษฐกิจในพื้นที่เนี่ยดีขึ้นจึงอยากให้คนในพื้นที่รวมถึงนอกพื้นที่และก็ต่างประเทศกันเชื่อมั่นว่าใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราเนี่ยสันติสุขจะเกิดขึ้นอย่างยั่งยืนแน่นอนนะครับทางด้านนายปรีชาสะแลแม่อธิการบดีมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ระบุนะครับว่าเจตนารมณ์ของการตั้งมหาวิทยาลัยคือการสร้างโอกาสให้กับเยาวชนคนในพื้นที่ให้มีโอกาสเข้าสู่ระบบการศึกษามากที่สุดส่วนการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยจะเป็นนโยบายจากสภาวิชาชีพโดยมหาวิทยาลัยจะทำหน้าที่บริหารจัดการที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้พยายามสร้างโอกาสให้กับเยาวชนในพื้นที่เข้าสู่ระบบการศึกษาทั้งในระดับอุดมศึกษาและก็ต่ำกว่าปริญญาสิ่งที่ต้องการให้เกิดจากการพัฒนาอย่างยั่งยืนก็คือหลักสูตรจะต้องมีความทันสมัยของสาวหนุ่ยเป็นที่ต้องการของยุคปัจจุบันนะอีท้อในไรต้องแลกก่อนว่ายุคปัจจุบันในเทรนไปทางไหนนะครับแต่สำคัญต้องให้มีอาชีพเกิดขึ้นในอนาคตซึ่งจะส่งผลให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตและการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่ต่อไปนั่นเองนะครับ
ค่ะ อ่า นี่ก็จะเห็นนะคะว่าทางกอรมนเนี่ยเขาได้นำทัพสื่อมวลชนจากส่วนกลางนู่นนะ
ใช่เลยอ่ะ
ลงมาพื้นที่ชายแดนใต้ก็จะได้เห็นค่ะว่าการเรียนการสอนในพื้นที่เนี่ยเป็นพันผือก็จะได้เป็นการประชาสัมพันธ์ให้ทั่วโลกให้ในประเทศเนี่ยเขาได้เห็นต่อไปเพราะว่าเรื่องของการศึกษาเนี่ยเป็นรากฐานสำคัญของชีวิตนั่นเอง
อืม อ่า อ่า ใช่แล้วนะครับเรามีการศึกษาปุ๊บเนี่ยมีใบปริญญาขึ้นมาแล้วเนี่ยมันมีโอกาสหลายๆอย่างตามมาอีกที่นึงมีโอกาสที่จะทำงานดีๆมีโอกาสที่จะเข้าถึงเงินเดือนที่มันดีๆ
ใช่ ถูกต้อง
นะครับ